โอ้ยเจอแมวข่วนรถมา สภาพตามด้านล่างเลย สามารถขัดออกได้ไหมคะ เครียดเลย อยากปรึกษาคุณนนท์หน่อย พรุ่งนี้มีคิวเข้าไปไหมคะ จัดไปเลยค่ะ
เคลือบเซรามิกไปแล้วกันรอยเล็บแมวได้หรือไม่หลายๆคนก็ปรึกษาผมเข้ามานะครับว่าเวลาใช้รถเนี่ยจอดหน้าบ้านเนี่ยมีแมวข้างบ้านแมวจรอะไรต่างๆเนี่ยชอบขึ้นมานอนบนรถตะกุยรถอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็เลยมีเคสของพี่อ้วนนะครับที่ทำเคลือบเซรามิกกับเราไปไม่ถึงปีแล้วก็ไปโดนเล็บแมวมาเต็มเลยฮะเนี่ยเต็มเลย นะครับ ก็มันทำให้เราแก้ไขนะครับเนี่ยฮะหลังจากการแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับจุดที่เป็นริ้วรอยออกเกลี้ยงทุกจุดสาเหตุเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าน้องเหมียวเราเนี่ยน้ำหนักไม่ได้เยอะอะไรนะครับริ้วรอยอะไรถามว่ากันได้ไหมก็ตอบว่าอาจจะกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรอยจริงๆแต่รอยนี่มันจะบางมากนะครับเรียกว่าอาจจะไม่ได้เข้าเกินชั้น coat ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเคลมชิ้นงานถ้าใกล้ๆรอบ recoat ก็สามารถมา recoat ซึ่งงานหลังการขายพวกนี้เราจัดให้จุกๆกันอยู่แล้วพี่อ้วนก็นำรถมาเคลมชิ้นงานกับเราเราก็จัดการเคลียร์ริ้วรอยรอยเล็บแมวจริงๆเลยนะฮะให้เรียบร้อยแล้วก็เคลือบเซรามิกให้ใหม่นะฮะอันนี้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันอยู่แล้วทีนี้ถ้าจะไปเลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอยได้ไหมก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดริ้วรอยบนฟิล์มที่ลึกเกิน top coat ฟิล์มไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถขัดให้กลับมาเงาเหมือนเคลือบเซรามิกแบบนี้ได้ทีนี้มาว่ากันเรื่องน้องหมาบ้างนะครับเคยเจอเคสเหมือนกันนะครับลูกค้าไปเจอน้องหมาแต่ว่าอันนี้ไซส์ใหญ่น้ำหนักเยอะอันนี้เคลือบเซรามิกอาจจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าแรงกดแรงจิกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเกินชั้น coat หรือเกินแลกเกอร์ไปอันนี้มันไม่สามารถขัดริ้วรอยออกมาทั้งหมดได้นะครับถ้าจะป้องกันรอยเล็บน้องหมากรณีที่เป็นไซส์ใหญ่นะผมแนะนำว่าติดฟิล์มใสกันรอยแต่ไม่ต้องไปติดแพง Green Gold Series Platinum Series สามซีรีส์เนี้ยติดไปเลยแล้วก็ใช้ไปเลยครับถ้ายังไงเราเจอบ่อยให้มันเป็นรอยเล็บไปเลยนะครับพยายามจะเคลียร์บนภาวะให้มันไม่แห้งคาบ่อยอาจจะมีริ้วรอยบ้างตัวฟิล์มยังใสอยู่อย่างนี้ก็ยังพอใช้ได้นานนะครับสามปีสี่ปีแล้วค่อยเปลี่ยนทำใจไปเลยว่าริ้วรอยเนี่ยเกิดขึ้นแน่แต่ยังไงไม่ถึงแลกเกอร์แน่นอนมันมีสองทางเลือกนะครับถ้าที่บ้านเจอน้องแมวเคลือบเซรามิกก็ได้ฟิล์มของเราได้แต่เชียร์ไปทางเคลือบเซรามิกมากกว่าเพราะว่ามันสามารถบิวให้กลับมาเงาเหมือนเดิมแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นน้องหมาตัวเล็กๆไม่เป็นไรแต่ถ้าน้องหมาไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปฟิล์มใสกันรอยตอบโจทย์กว่าครับ
จบเรียบร้อยเคสแมวข่วนรถของคุณอ้วนลูกค้าประทับใจมาก มาดูก่อนและหลังการแก้ไขกันเลย ขอบพระคุณที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะคะ